สวัสดีครับ เอฟ ซี อี พี สอง เช้านี้นะครับ ก็เดินทางไปหน้าบิ๊กซีนะครับ จะไปซื้อโจ๊กนะครับ ท่ามกลางสายฝนชุ่มฉ่ำนะครับ เช้าวันอังคารนะครับ ตอนแรกนัดพิจารณาคดีสามคดีที่ศาลแขวงพระนครเหนือนะครับ เอิญว่าจำเลยนะครับ เข้ามาเจรจายอมจ่ายหนี้ตามฟ้อง ก็เลยต้องทำเรื่องขอถอนฟ้องออกจากสารบบ ก็ไม่ต้องไปศาลแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องเตรียมคดีอีกที่จะฟ้องอีกนะครับ สิ้นเดือนนี้ประมาณ ยี่สิบกว่าคดี ก็ต้องนั่งทำงานนะครับ พร้อมกับอ่านหนังสือควบคู่ไปนะครับ วันที่อาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าต้องเตรียมเข้าสอบนะครับ นิติบัณฑิตที่มหาลัยรามคำแหงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามวัดความรู้ชั้นนิติบัณฑิตนะครับนี้นิติบัณฑิตไทยนะครับ ซีหรือเนที่เรียกกันนะ ซึ่งก็ต้องใช้ความพยายามนะครับ ความรู้ในการเข้าตอบข้อสอบให้ผ่านนะครับ บางท่านบอกว่า บางท่านก็บอกว่าอาจจะง่ายนะครับ อาจจะโชคดีอ่านเจอฎีกา เจอเอ่อแนวคำตอบนะครับ เจอตัวบทที่ตรงกับที่อ่านก็ตอบได้ฉลุยผ่าน สอบครั้งเดียวก็ผ่าน แต่สอบครั้งที่แล้วนะครับ ยังไม่ผ่าน ครั้งนี้มาครั้งที่สองปีนี้นะครับ ครั้งที่แล้วได้สี่สิบกว่าคะแนนนะครับ ก็เกือบนะเกือบที่จะผ่าน ครั้งนี้ก็ตั้งใจว่าจะต้องผ่านให้ได้นะ แต่ก็ไม่ได้ตั้งความหวังไว้มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการยากที่จะเดาข้อสอบออกว่าอาจารย์ผู้บรรยายจะออกอะไร เพราะมันเป็นการบรรยายครอบจักรวาลนะ อย่างเช่นกฎหมายอาญาไม่ใช่แค่อาญาอย่างเดียวนะ ขาอาญาที่จะสอบวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านี้ ก็จะมีกฎหมายภาษีอากร ประมวลรัชฎากรทั้งฉบับนะครับ มีกฎหมายแรงงานก็จะมีพระราชพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีเอ่อวิธีพิจารณาจัดตั้งศาลแรงงาน มีพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด อย่างนี้เป็นต้นนะ เอฟ ซี มันมาประกอบในการตอบคำถามนะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีกฎหมายปกครองก็จะมีความผิดละเมิด พรบความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ ต่างๆนะเอามาประกอบในการตอบก็ค่อนข้างยากนะ ร่วมทั้งกฎหมายอาญาก็จะมีข้อหนึ่งถึงข้อหกอาจจะมีออกได้หลายอย่างนะครับหลาย ความผิดนะครับทั้งความผิดต่อร่างกายเสรีภาพความผิด ฐานเอ่อเครียดลงโทษต่างๆออกได้หมด เอฟ ซี แอดต้องพยายามตอบให้ได้เนาะเพื่อที่จะให้ผ่าน จะได้ ไปสอบขาแพ่งอีกขาแพ่งสอบ วันที่หกตุลานะครับขาแพ่งนี่ก็หนักนะกฎหมายแพ่งก็ประมาณพันกว่ามาตราเห็นไหม เอฟ ซี โอ้โหมาถึงตรงนี้ตกหนัก เอฟ ซี ไม่น่าเชื่อนะ ผ่านมาแค่เส้นยาแดง โอ้โหวินมอเตอร์ไซค์เต็มเลย มอเตอร์ไซค์อยู่ไม่กล้าออกมาวิ่งนะจอดเต็ม ข้างทางเลยนะครับ ฝนตกหนัก อยู่ยังงงนะครับว่าตกได้ไง เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับ